ดีครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ part สนทนา part แรกของบทที่ 11 นะครับผม โอเค อันนี้บทสนทนาก็จะเป็นบทสนทนาระหว่างยักซานะครับผมยักซาก็คือคนขายยาหรือเภสัชนะครับผมแล้วก็นานะนะครับผมโอเคยักซาเขาถามครับเขาก็เห็นนานะ เข้ามาในร้านเขาก็ถาม어떻게 오셨어요ก็คือ มาได้ยังไง ก็คือเป็นอะไรมานั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นการถามแบบสุภาพเนาะก็คืออย่างนานะก็เป็นลูกค้าเขาก็เลยถามแบบสุภาพทีนานะก็ตอบนะครับผม배가 아파서 왔는데ปวดท้องนะครับผมก็เลยมา โอเคประโยคที่3นะครับผม속도 안 좋으세요ก็คือภายในท้องก็ไม่ค่อยดีอันนี้ก็คือ속ก็คือภายในท้องโตก็ ไม่ ดี ใช่ไหมก็คือภายในท้องก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมประมาณนี้นานะก็ 네 속도 안 좋고 토한 것 같아요ก็คือเขาก็ตอบนะครับค่ะ ภายในท้องก็ไม่ดีแล้วก็อะไรอีกแล้วก็ รู้สึกเหมือน จะ อาเจียนนะครับผมอันนี้ก็คือรู้สึกเหมือนจะอาเจียนนะครับแล้วยักษาเนี่ยเขาก็ตอบนะครับผม 언제부터 아프셨어요ก็คือตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผมจนก็คือ อะไรนะตั้งแต่เมื่อไหร่ถูกแล้วจากตอนไหนก็คือหมายความว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ อาพืชอซอยอก็คือเจ็บตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้นานะเขาก็เลยตอบนะครับผมว่า 어제 저녁부터 계속 아파요ก็คือว่า อเจก็คือเมื่อวานนี้ชอนยอกตอนเย็นอันนี้ก็คือจากก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นเคซกก็คือต่อเนื่องอันนี้คือปวดก็คือปวดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ เมื่อวานตอนเย็นนะครับผมทีนี้ยักซาเขาก็เลย พูดต่อนะครับผม그럼 이 약은 한 번 드셔 보세요. 식후 세 번 8시간마다 드시면 돼요 โอเคทีนี้เรามาแปลกัน เขาก็ตอบนะครับผมว่า งั้น ยานี้นะ ลองกินดูสักครั้งลองทานดูสักครั้งนะไอยาเนี่ยแล้วก็ อันนี้ก็คือ 식후ก็คือหลังฮูก็คือหลังนะครับผม식ก็คือมื้ออาหารนะครับผมหลังมื้ออาหารทำไม세ก็คือ3 번ก็คือครั้งหลังมื้ออาหาร3ครั้ง여덟 시간마다อันนี้ไวยากรณ์ของเรา마다ทุกๆอะไรทุกๆ8ชั่วโมง여덟ก็คือ8시간ก็คือชั่วโมงทุกๆ8ชั่วโมง드시면 돼요ก็ได้ค่ะทานทุกๆ8ชั่วโมงก็ได้ค่ะประมาณนี้นะครับผมทีนี้นานะเขาก็ตอบนะครับผม네 얼마지요 ก็คืออ๋อค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้เขาก็ตอบแล้วครับผม 약사 5,000원이에요 โอเค 5,000 วอนค่ะ 이 약은 이틀 정도 드셔 보시고 그래도 안 나으면 병원에 가세요 ก็คือว่าไอยาเนี้ยนะ 이틀ก็คือ 2 วัน 정도 ก็คือเป็นระยะเวลา ยานี้นะเป็นระยะเวลา 2 วันทำไม 드셔 보시고 ลองทานดู ยาเนี้ยลองทานดู 2 วัน แล้วก็ทำไม 그래도 แม้กระนั้น 안 나으면 ถ้าไม่ดีขึ้นนะครับผม 병원에 가세요 กรุณาไปที่โรงพยาบาลนะครับผมทีนี้นานะก็ตอบ 네 감사합니다 ค่ะขอบคุณค่ะ 안녕히 계세요 ลาก่อนนะคะ ทีนี้ไม่ใช่เอ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันยังไม่จบ เอาฉันยังไม่จบ จะบอกว่า <laughs> จริงๆก็สอนจบแล้วนะครับผมแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆไม่ต้องใช้ไอ้นี่ก็ได้มั้ง ไม่ต้องใช้ปากกาก็ได้นะครับโอเคเลื่อนง่ายดีก็คือมันจะมีข้างล่างตรงนี้นะครับผมตรงนี้กับตรงนี้เนาะที่เป็นข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับผมก็ลองไปฝึกทำกันมาเอาไอตัว color ที่เป็นสีๆอย่างเงี้ยไปแทนสีข้างบนนะครับผมอย่างสีเหลืองก็ลองเอาไปแทนสีเหลืองแล้วก็ลองพูดดูนะครับผม